นายครับ
พี่
โอ้นายครับโอ้นายครับโอ้ครับนายครับนายครับนายครับ
พี่ผมไม่ได้นายพี่ครับพี่ครับ พี่พี่ครับ พี่ครับพี่ครับพี่ครับ พี่ครับพี่ครับพี่พี่พี่อย่านะครับ
โอ้ โอ้กราบขอโทษครับนายครับโอ้กราบขอโทษครับนายครับ
ครับพี่ครับพี่ครับพี่พี่
กราบขอโทษนายมากครับนายครับกราบขอโทษนายครับ กราบขอโทษครับนายครับกราบขอโทษครับนายครับ ครับ
มันมันมันไม่มีอะไรเยอะขนาด
เอาผมไม่ได้มีอะไรเนี่ย ผมมาพบนายนายเรียกผมเนี่ย กราบขอโทษนายด้วยครับ โอ้กราบขอโทษนายด้วยครับ กราบขอโทษนายด้วยครับนายครับ กราบขอโทษนายด้วยครับกราบขอโทษนายด้วยครับผมมาพบนายเนี่ยให้ผมทำไงครับ ออกไปไหนแล้วผมเป็นตำรวจครับ ที่เอากำลังมาข่มขู่ผมได้ไงเนี่ย อาคนที่เรียกผมมาพบเนี่ยก็มีมีหลักฐานนะครับผมมีหลักฐานครับเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวไปดูกันครับมาครับแต่ดูใช่ไหมครับผมไม่ออกไปนะครับท่านมาจับตัวผมได้เหรอครับ อ่าเอาเอาเอา ผมไม่ได้จับตัวท่านไหนอ่ะไหนอ่ะท่านจับตัว ตัวอะไรครับ